พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
ขนมงาตัดนะครับเรียกว่าเป็นหนึ่งในอาหารประเภทโปรตีนบาร์หรือว่า snack bar ที่ไม่ว่าจะยุคสมัยไหนนะครับก็ยังมีคนนิยมทานอยู่เสมอครับวันนี้ผมก็เลือกใช้ของที่เราสามารถหาซื้อได้ทั่วๆไปนะครับตามตลาดสดตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าแม้แต่ร้านขายของเบเกอรี่นะครับไปชมวิธีทำกันเลยครับวันนี้ก็จะใช้งาทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันครับมีงาขาวงาดำนะครับแล้วก็งาขี้ม่อนนะครับก็เวลาเลือกใช้งานะครับธัญพืชต่างๆเนี่ยเลือกใช้ของไร่ทิพย์ครับไร่ทิพย์เนี่ยครับเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเรื่องธัญพืชต่างๆนะครับก็เราเห็นกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตามตลาดตามซูเปอร์มาร์เก็ตครับทุกวันนี้ก็ยังคงคุณภาพอยู่เหมือนเดิมครับวันนี้เราก็จะใช้งาขาวนะครับทั้งหมด200 กรัมครับปกติแล้วเนี่ยครับเราก็สามารถเอาไปคั่วได้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะเอาไปล้างผ่านน้ำสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าเวลาที่เรานำไปคั่วนะครับงาจะได้เป็นแบบเม็ดเป่งๆน่ารับประทานครับเสร็จแล้วขึ้นมาสะเด็ดน้ำนะครับให้หมาดๆนะครับแล้วเราก็เปิดกระทะได้เลยนะครับใส่ลงไปครับ พอความชื้นมันเริ่มหายนะครับตัวงานะมันก็จะร่อนนะครับไม่ติดกระทะแล้วนี่ก็จะคั่วง่ายขึ้นแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะคั่วจนสีมันเป็นแบบเข้มๆเลยนะครับ ตอนนี้งาของเราก็สีเข้มสวยดีแล้วนะครับหอมแล้วผมก็จะเทออกมาพักเอาไว้ในถาดนะครับให้มันคลายความร้อนเลยนะครับในระหว่างที่เราพักงาขาวนะครับเราก็จะมาทำงาดำกันต่อครับเมื่อกี้เราใช้2ซองอันนี้ก็ประมาณครึ่งซองนะครับแบบเดิมนะครับล้างผ่านน้ำแล้วเราก็เอาไปคั่วต่อได้เลย พองาของเราเริ่มแห้งดีนะครับก็ลดเป็นไฟเบานะครับคั่วจนงาของเราสุกแล้วก็หอมดีครับ งาดำได้ที่แล้วนะครับเราก็เอามาเทพักรวมไว้กับงาขาวเมื่อกี้เลยนะครับต่อมาก็เป็นงาขี้ม่อนนะครับอันนี้ผมก็จะใส่ลงไปคั่วได้เลยนะครับอันนี้ พอหอมได้ที่นะครับเราก็เทมารวมกันนะครับทั้ง3อย่างเลยต่อมาเราจะมาทำตัว คาราเมลกันนะครับก็ใช้น้ำตาลทรายขาวธรรมดาครับใส่ลงไปในกระทะจะค่อยๆละลายน้ำตาลก่อนนะครับใช้แปรงนะครับจุ่มน้ำเล็กน้อยครับป้ายบริเวณขอบกระทะหรือว่าขอบหม้อครับเพื่อชะลอการไหม้ของน้ำตาลคาราเมลครับ ได้เป็นคาราเมลแล้วนะครับผมก็จะปิดไฟนะครับแล้วก็ใส่เป็น corn syrup นะครับลงไป ตอนนี้นะครับผมก็จะทิ้งเอาไว้ให้มันหายร้อนจัดๆสักครู่หนึ่งนะครับแต่ว่าเราต้องคนให้ corn syrup กับตัวคาราเมลของเราเนี่ยเข้ากันดีซะก่อนนะครับถาดนะครับผมก็จะเอาเป็นกระดาษไขหรือว่าเป็นกระดาษรองอบนะครับรองไว้ก่อนตอนนี้ผมก็จะคลุกให้เข้ากันก่อนนะครับเราก็จะเทส่วนผสมงาของเรานะครับลงมาในกระทะที่มีตัวคาราเมลนี้อยู่ครับแล้วก็รีบคลุกให้ทั่วนะครับตรงนี้เราต้องเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานเนี่ยเดี๋ยวมันเซ็ตตัวซะก่อนแล้วเราก็จะทำงานลำบากเราก็จะเทนะครับใส่ไปในถาดที่ผมรองด้วยกระดาษรองอบเอาไว้นะครับตรงนี้เราก็จะรีบ เกลี่ยก่อนนะครับอย่างนี้ครับกระดาษไขวางทับครับเราก็ใช้ถาดที่ขนาดเดียวกันนะครับกดลงไป ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะทิ้งให้หายร้อนจัดๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นตัดเป็นแท่งๆกันครับ นี่ก็ทั้งอร่อยนะครับแล้วก็อุดมไปด้วยคุณค่าแบบนี้ครับถ้าได้ทานคู่กับชาหรือว่ากาแฟร้อนๆนะครับยามบ่ายนะครับเข้ากันสุดๆครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆ สามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ